สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ เก่งกี้จากช่อง Channel YouTube Promotion Ford by เก่งกี้ วันนี้นะคะ เก่งกี้อยู่ในงานนะคะมอเตอร์โชว์ค่ะ ที่เมืองทองธานีนั่นเอง วันนี้พามาให้ดูนะคะ อีกหนึ่งรุ่นที่เป็นไฮไลท์นะคะ ในงานนี้นั่นก็คือนี่เลย Ranger นะคะ Ford Ranger Sport นะคะแล้วก็เป็นตัว 4x4 ด้วยนะคะ ห่างหายไปนานเลยที่มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนั่นเอง รุ่นนี้เครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตร ให้กำลังแรงม้าสูงสุด 170 แรงม้า แรงบิด 405 นิวตันเมตร ราคาจัดจำหน่ายของเขานะคะ อยู่ที่ 189,000 บาท เดี๋ยวพี่ๆท่านใดดูจนจบคลิปนะคะ เก่งกี้มีโปรโมชั่นเด็ดๆนะคะ ภายในงานมาให้พี่ๆได้ชมกันนะก็สำหรับคันนี้พามาแนะนำกันก่อนค่ะ ตัวรถของเขานะคะจะเป็นสีน้ำเงินนะคะ แล้วก็คันนี้ทำการ wrap นะคะ wrap เป็นสีด้านนั่นเองนะคะ เพิ่มเติมค่ะ วันนี้เป็นอะคริลิกด้านบนฝากระโปรงคำว่า Ranger นะคะ ที่เห็นอยู่ตรงนี้ไม่ได้มากับรุ่นรถนะคะ ไม่ได้มาจากโรงงานตกแต่งเพิ่มเติมรวมถึงกระจังหน้าด้วย กระจังหน้านี้ก็เป็นกระจังหน้าที่ตกแต่งเพิ่มเติมนั่นเองนะคะ ของทาง Ford นั่นเอง FORD แบบนี้มีมาให้ครบเลยรวมถึงกระจังหน้าของน้องเขาก็คือเป็นสีดำเงาค่ะสำหรับกระจังหน้ารุ่นนี้นะคะ มีจัดจำหน่ายด้วยกันทั้งหมด 2 สีนั่นเองนะคะ ก็จะมีสีดำนะคะ ตรงคาด FORD กับตรงคาด FORD ที่เป็นสีเทานั่นเอง เพิ่มเติมค่ะ วันนี้ตกแต่งเพิ่มจะเป็นตัวครอบนะคะ ครอบไฟหน้าที่เป็นของ Ford แท้อีกเช่นกันค่ะ นี่เลยสำหรับตัวสเปครถพี่ๆทราบกันดีอยู่แล้วเนาะเดี๋ยวเก่งกี้พาชมในส่วนของตัวที่เขาตกแต่งเพิ่มเติมในรุ่นนี้ก็แล้วกันค่ะ ด้านข้างตัวรถค่ะคิ้วล้อนะคะ อันนี้ก็ทำการตกแต่งเพิ่มเติมอีกเช่นกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นของ Ford นะคะ ไม่ต้องพูดถึงความแข็งแรงทนทานเลยนะคะ ตัวนี้ซีลอย่างดีแน่นอน เปลี่ยนล้อค่ะพี่ๆค่ะคันนี้ เปลี่ยนล้อแม็กนะคะ เป็นขนาด 18 นิ้วนะคะ จับคู่แม็กเป็นแม็กเลนโซสีดำจับคู่กับยาง BF ค่ะ ซีรีส์ยางจะเป็น 265 60 R18 ค่ะ ใส่กับคิ้วล้อตัวนี้เข้ากันมากๆเลยค่ะพี่ๆ แล้วก็ด้านข้างตัวรถค่ะ จะเป็นตัวสติกเกอร์นะคะที่เพิ่มเติมไม่ได้มาจากโรงงานนะ แต่ถ้าสวยก็สามารถบอกได้สติกเกอร์ของทางฟอร์ดเช่นกันค่ะ ตัวนี้นี่ด้านบนฝากระโปรงด้วยแบบนี้เลยนะคะ ด้านข้างตัวนี้ ถ้าพี่ๆต้องการจะติดเพิ่มนะคะ ต้องแจ้งเพิ่มเติมนะ อันนี้บอกก่อนเป็นสติกเกอร์ของทางฟอร์ดนั่นเองนะคะ ติดได้กับทุกรุ่นนะคะ ไม่ต้องซีเรียสเรื่องตัวรุ่นรถเลยนะคะ แล้วก็คันนี้เดี๋ยวพาไปดูต่อสำหรับด้านท้ายค่ะ อันนี้ก็ของ Ford เช่นกันนะคะพี่ๆอันนี้ติดเพิ่มนะไม่ได้มาจากโรงงานนะคะสำหรับตัว roll bar เหล็กนะคะตัวนี้ของ Ford เลยนะคะทุกชิ้นที่เก่งกี้บอกว่าเป็นของ Ford นะคะก็จะได้การรับประกันนั่นเองแล้วก็ตัวนี้ค่ะเป็นตัวติดเพิ่มนะคะของ Ford เช่นกันนะคะคำว่า 4x4 แบบนี้นะคะครอบไฟท้ายค่ะก็เมื่อกี้ด้านหน้าเป็นครอบไฟหน้านะคะครอบไฟท้ายตัวนี้ก็เป็นของ Ford เหมือนกันค่ะได้การรับประกันเหมือนกันเลยนะคะสำหรับตัวนี้บอกก่อนค่ะรุ่นนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่หลายๆท่านตามหามากๆเลยนะคะในช่วงที่ผ่านมาตอนนี้ขึ้นลายผลิตแล้วนะคะแล้วก็สามารถจับจองเป็นเจ้าของได้แล้วมาต่อค่ะสำหรับด้านท้าย อันนี้เขาเรียกว่าอะไรพี่ก๊อฟ อะคริลิกเหรอ
เป็นของฟอร์ดแหละ
มันเป็นของ Ford แต่มันจะไม่นูนเนอะพี่ มันจะเป็นเหมือน แบนๆแบบนี้ค่ะพี่แนบไปกับตัวรถแบบนี้เลยแต่งานจริงสวยนะคะพี่ๆแล้วก็บอกว่าทนมากๆนะคะทนมากๆเลย นี่แล้วคันนี้ติดเพิ่มนะคะอันนี้ไม่ได้มาจากโรงงานเช่นกันนะพี่ๆท่านใดสนใจสามารถติดเพิ่มได้เป็นของ Aero Guard นั่นก็คือตัว Roller Shutter ไฟฟ้านั่นเองนะคะเป็นแบบไฟฟ้าตัวนี้ค่ะสีดำนะคะตัวนี้เข้าได้กับ รถทุกสีเลยนะคะแล้วก็สามารถติดตั้งได้โดยได้การรับประกันของทั้ง Ford 3 ปีหรือ 100,000 กิโลนั่นเองพี่ๆท่านใดถ้าชอบนะคะบอกก่อนเลยที่ตามหาและกำลังรอคอยอยู่สำหรับตัว Ranger นะคะสปอร์ต 4x4 พี่ๆสามารถจับจองเป็นเจ้าของได้แล้วนะตอนนี้มีสีอะไรบ้างคะพี่สีขาวสีดำนะคะสีเทาแล้วก็ แอบกระซิบพี่ก๊อฟให้หนูเปิดด้วย
ดูฝาท้ายดีกว่า
ฝาท้ายเหรอ roller เหรอพี่
ไม่ใช่เพราะว่าเปิดฝาท้ายเลย
อ๋อเปิดฝาท้าย
เพราะว่าที่มันเดิมๆมันเป็นอย่างนี้เดี๋ยวลูกค้าเข้าใจผิด
ดำเงานะเอ้ยขอโทษสีเงานะสีเงาแบบนี้เอาใหม่สีตัวรถของน้องเขานะคะเวลาส่งมอบถ้าพี่ๆจองมาเป็นสีน้ำเงินพี่ๆจะได้เป็นเงาแบบนี้นะคะโอเค
แต่คืออันนี้
แต่ที่เห็นอยู่ตรงนี้พี่ๆเห็นไหมภายนอกของเขาเป็นด้านๆนะคะอันนี้ทำการแลบด้านนั่นเองนะคะแต่ตัวรถก็คือเป็นสีน้ำเงินพี่ๆท่านใดถ้าชอบนะคะย้ำกันอีกครั้งนะคะตัว Sport Ranger นะคะตัวนี้ก็สามารถจับจองเข้ามาได้แล้วนะคะสำหรับตัวขับสีนั่นเองค่ะยังไงฝากไว้ด้วยนะคะอีกหนึ่งไฮไลท์ในงานวันนี้ค่ะเก่งกี้ไปก่อนตกหล่นประการใดผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะคะแล้วก็ขออภัยในความที่สายระยงระยางเลยนะคะเพราะว่าต้องการให้พี่ๆได้ยินเสียงชัดเจนนั่นเองไปก่อนฝากกดติดตามช่อง Channel YouTube Promotion Ford by เก่งกี้ด้วยนะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย